สวัสดีค่ะ วันนี้นาก็จะพามา bedroom tour นะคะ ก็ อันนี้เป็นห้องน้ำที่นากับน้องใช้ด้วยกันนะคะ ที่เห็นก็เป็นห้องน้ำธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร ยังไม่ค่อยมี มีแต่อุปกรณ์ล้างห้องน้ำนะคะ ส่วนพวกครีมอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่นาจะเก็บไว้ในห้องกัน ก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไป จะพาไปดูห้องนอนนากันค่ะ เทเด้ นี่คือห้องนอนนาเอง ดูเหมือน จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ซึ่งก็คือไม่ค่อยใหญ่จริงๆนะคะ ก็ อันนี้จะเป็นเตียงนอน ที่นา นอนทุกคืนนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาหมี ตุ๊กตากระต่าย ตุ๊กตากระต่ายเนี่ยดูเน่ามาก เพราะว่า มันอยู่กับนามาตั้งแต่นาอยู่ปหนึ่ง ก็สภาพก็ค่อนข้างสมควรแก่การ เก็บแล้วเหมือนกัน แต่ว่านาก็ยังผูกพันกับมันอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องแบบติดตัวตลอด ไปต่างจังหวัดก็ต้องเอาไปด้วย นี่ให้ดูกระต่าย สภาพมันเน่ามาก มันไม่มีนุ่นไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วแบบมันเป็นแบบ ตัวแบบ เหี่ยวๆแล้ว แต่ว่าก็ต้องนอนกอดทุกคืน ต่อไปก็มาดู ตรงมุมนี้ เป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ ข้างๆก็จะแบบเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ อันนี้ก็จะมีพวกนิตยสาร มี ตะกร้า อันนี้ตะกร้านี้นาทำเองนะคะ เป็นตะกร้าแบบเขาเรียกว่าเดโคพาจ ก็คือทำลายอะไรอย่างนี้เอง แต่ไม่ได้สานตะกร้าเอง นะ แล้วก็มี กล่องใส่เครื่องประดับนะคะ อ่าก็จะแขวนพวกเฮดแบนด์ แล้วก็มีกระถางต้นไม้ มีกรอบรูป แล้วก็ เป็น ลิ้นชัก ซึ่งตอนนี้ยังโล่งอยู่ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย อันนี้ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ข้างในก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ไม่มีเสื้อผ้าเลย มีอยู่แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วจะให้ดูทำไม ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านที่นาจะมาอยู่แค่วันเสาร์อาทิตย์ไง เพราะว่า เพราะว่าอยู่กันแค่ไม่กี่วันมันก็เลยแบบไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มีของอะไรเยอะขนาดนั้นก็คือมีแค่ชุด นอน แล้วก็ชุดไปกินข้าวตอนเย็นวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เหลือเป็นชุดอยู่บ้านหมดเลย แต่ก็นามีแผนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรเหมือนกันก็อาจจะค่อยๆทยอย เอาตู้เสื้อผ้าเอ้ยเอาเสื้อผ้าจากตู้นู้นไว้ตู้นี้นะคะก็ ต่อไปอันนี้ ก็มี มีพัดลมในวันที่ไม่อยากเปิดพัดลมนะคะพัดลมอันนี้เนี่ย นาซื้อนาเลือกนานมากเพราะว่านาไม่อยากได้พัดลมที่แบบ ธรรมดานาอยากได้แนวบอกแนวแบบวินเทจนิดนึงซึ่งอันนี้ก็ดูวินเทจสุดแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนานะคะ ก็จะมีน้องโซเฟีย เป็นบรายของนาเองนะคะ นั่งอยู่ แล้วก็จะมี เป็น สิ่งหลายๆอย่างที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็ จะมีมูสสำหรับเวลานาม้วนผมนะคะเครื่องม้วนผมอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี Naked Naked One นะคะแล้วก็จะมีรองพื้น มี ครีมกันแดดมีที่ล้างเครื่องสำอางนะคะแล้วก็อันนี้ iPad มา ด้านนี้เป็นป๊อปทีนเล่มล่าสุดนะคะยังไม่ได้แกะออกอ่านเลยก็ จริงๆ อันนี้ก็ สภาพโดยรวมห้องนานนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูพรมอันนี้ พรมอันนี้เคยมีน้องถามมาซื้อที่ไหนนี่ซื้อที่ ที ซี ดี ซี นะคะ มันแบบไม่ได้เป็นร้านแบบ เป็นร้านแบบถาวรมันเป็นแบบมันมีคนมาตั้งขายเหมือนเป็นตลาดนัดหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ตกผืนหนึ่งประมาณหนึ่งพันบาท ก็ น่ารักดีค่ะนุ่มนิ่มกันไป แล้วก็มีหลายคนถามว่าโต๊ะเครื่องแป้งนาซื้อมาจากไหน อันนี้ ซื้อจากเอ่อ Index นะคะ Index Furniture เอ๊ะหรือ เอส บี น่าจะเป็น Index นะ ก็ นาก็ซื้อมาเป็นเซตพร้อมกันกับอันนี้เลย อันนี้ก็ Index เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้อยู่ในเซตแต่ว่า อันนี้นาซื้อแยกนาชอบแบบที่มันบุหนังแล้วมันดูแบบบุดี ออกแนววินเทจนิดๆนะคะสรุปห้องนาก็วางธีมไว้อย่างนี้